มติเป็นเอกฉันท์ออกมาแล้วนะคะสำหรับบอร์ดขององค์การเภสัชกรรมค่ะมีมติยกเลิกจ้างผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมคุณหมอวิทิต อรรถเวชกุลนะคะโดยให้เหตุผลในเรื่องนี้นะคะว่ามีความไม่เหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่อีกด้านหนึ่งเครือข่ายภาคประชาชนก็บอกว่ายอมรับการยกเลิกจ้างในครั้งนี้และเห็นว่ามีการแทรกแซงทางการเมืองค่ะ
ย่อหย่อนคือยุติสัญญาจ้าง
โดยที่ประชุมคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรมหรือบอร์ดองค์การเภสัชกรรมใช้เวลานานกว่า 6 ชั่วโมงจึงมีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยให้ยกเลิกสัญญาจ้างนายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุลผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมจากความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในสัญญาจ้างกระทำการประมาทเลินเล่อส่งผลให้องค์การเภสัชกรรมเกิดความเสียหาย โดยพิจารณาจากผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการจัดซื้อวัตถุดิบผลิตยาพาราเซตามอลที่ไม่สอดคล้องกับระเบียบพัสดุ ไม่มีแผนการผลิตความไม่รอบคอบในการต่อสัญญาการก่อสร้างโรงงานผลิตวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกที่ล่าช้าและโรงงานผลิตยาต้านไวรัสเอดส์ที่ไม่มีความสมบูรณ์
บอร์ดได้มองเห็นก็คือว่าเป็นความ บกพร่องเป็นเรื่องประสิทธิภาพการบริหารงานนะครับ เราเน้นไปในเรื่องของประสิทธิภาพการบริหารงานว่าท่านผู้อำนวยการไม่ได้ใช้ศักยภาพได้เต็มที่นะครับในการบริหารงาน แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานวัคซีนที่ล่าช้าเป็นเรื่องพาราที่เกิดขึ้น ก็จึงมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับเห็นควรยุติสัญญาสิ้นสุดสัญญาการว่าจ้างกับผู้อำนวยการ
ที่มีอยู่จริงขณะนี้ก็
จากนี้บอร์ดองค์การเภสัชกรรมจะเสนอเรื่องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบการยกเลิกสัญญาจ้างนายแพทย์วิทิตและระหว่างนี้ให้รองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมรักษาการแทนนะคะจนกว่าจะมีการสรรหาผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมคนใหม่ ทางด้านสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การเภสัชกรรมบอกว่ารู้สึกผิดหวังกับมตินี้และอยากให้บอร์ดองค์การเภสัชรับผิดชอบด้วยการลาออกเพราะไม่สามารถจัดการกับกระบวนการที่ถูกแทรกแซงทางการเมืองได้โดยกลุ่มสหภาพแรงงานระบุว่าจะไม่ร่วมงานกับบอร์ดองค์การเภสัชกรรมชุดนี้ในทุกกรณี ในส่วนความเห็นของเครือข่ายภาคประชาชนยอมรับว่าไม่รู้สึกแปลกใจเพราะเป็นสิ่งที่บอร์ดองค์การเภสัชกรรมตั้งธงไว้แล้วโดยตั้งคำถามถึงมติที่เกิดขึ้นว่าได้พิจารณาให้ความเป็นธรรมต่อนายแพทย์วิทิตแล้วหรือไม่ ขณะที่นางสาวสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคสนับสนุนให้นายแพทย์วิทิตฟ้องร้องดำเนินคดีกับบอร์ดองค์การเภสัชเพราะเชื่อว่าถูกแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองและเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรีทบทวนคำสั่งเลิกจ้างในครั้งนี้